ญาติเขาเลย
ฟังครับพี่น้องนกเขาขันครับพ่อใหญ่ไทยครับม่วนๆครับ ครับ มาชมกันได้ครับที่บ้านเพิ่นครับ
เออ
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
เพราะฉะนั้นไล่ข้อมันคือหน่อยมันหยา
ไอ้นี่
ครับเบิ่งครับนกเพิ่นครับ
มาไง มากี่วะ
เออ
ครับพ่อใหญ่ไทยครับ
เนาะ
ไม่ต้องไปแล้วกัน
ฮะ
ครับเจ้าของนกเขาขันครับม่วนม่วนครับ เบิ่งครับนกเพิ่นครับ
เนาะ
ฟังเสียงลมก็แห้งครับพี่น้อง
โอ้ มันเป็นต่อ
มันเป็นโตแล้ว บางทีนะนี่ลูกเขามาสองสามตัวมันพูดเขาบอกกองว่า
นกเขางามๆครับพี่น้อง
หลายคนว่าอยู่ที่ยาเนี่ยเขาว่า
แล้ว
เนาะ
เบิ่งครับนกเขาขัน
แต่ว่ามู มูอยู่ไกลขันเนี่ยขนาดนี้เลย ลูกเขามาเม็ดอิ่มสิหมอว่าว่าลูกเจ้าผู้ปากมันบ่ปากตัว หมอบอกว่า ที่ที่มันใจตำกับหัวหมอ
นกงามๆครับ นกพญาไทยครับ
ลูกออกไม่ลือเลยผู้ใหญ่ทุกสองตัว
อืม
ลมก็แห้งครับพี่น้อง
เนี่ย
ว่าอะไร
แต่ว่าเนี่ยมันหลายคนใหญ่เนาะเนาะเนาะ
เออ เออ
บักนี่เมียอยู่นี่เมียเมียเฮียบ่ทอมันนั่น
เออมีผู้ใหญ่หลายตัว
เออ
เอา
ลูกว่า เนาะ
คือมันถึงวันแนวนี้มันปากโอ้
อืม
ว่า
มันบ่ทันอยู่ไฟป่า
ครับนกเขาพญาไทยครับเบิ่งครับ
มันบ่ไก่ เออถูกครับ
งามๆครับพี่น้อง
ต้องถูกแน่นอน
เออ
มารับชมกันได้เนี่ยครับ
ผมได้สามปีสี่ปีเลยหนีมาแล้ว
จังหวัด
วันนี้ไป
อืม
อุบลราชธานี
ว่า โอ้มันม่วนกันเนาะ
ฟังเสียงนกม่วนๆครับบรรยากาศลมเย็นๆครับ
ผมพูดเลยอยากพันลูกพูดเลยเรื่องของสูปากว่า ในหน้าจานว่าคอยหมอบอกจานว่านั่นก็ปล่อยกัน
นกงามๆของพ่อใหญ่ไทยนะครับเพิ่นมีหลายครับ
เขาเขาเขา เขาเยอะบ้องก่อนมันคือว่าบอก ถ้าเงินหมอหมอหมอว่าจานว่าว่า
นกสวยๆงามๆครับ เบิ่งครับนก
มันหักลูกหัก
ขันใส่กันนะครับ
ผู้หัวเช่าเรียกว่า ยืนเอาเดี๋ยว โดนผู้เช่า
ลมก็แรงครับ
แค่นี้ได้หมด เออ บักนี่เองบ่
อืม
ครับ
โอ้
นกงามๆครับ
บางทีเขาเรียนมาเบิ่งไก่ตัวตัวสูงนองคือก็มัน
อ่าอ่า
อ๋ ออก เขาให้เงินหนึ่ง ว่าจะไปเสียสอง โควิดมามาตำไปหมดว่าเท่า
แม่
เลยตำเลยเท่าอยู่
อืม
ลูกมันบ่ได้เลย
อืมอืม
มันไกลใหญ่ได้ไกลสามลูกสองสาม
แม่นหางเนี่ยมันได้ได้มักกรู โน่
เออ
มันไก่สั่นเลยนี่
โอ้ยไกลใหญ่ไงบ่ยาวถึงไกลใหญ่จริง
อืม
แต่ว่าเขาต้องซ้อมหลายตัวเลย
แม่นซ้ำบ่ตั้งสองตัวสามตัวคน
โอ้สามสี่เลยหลายตัวเนี่ยพวกไก่แก่ดิไก่แก่อยู่
เออ
เสียงนกเขาขันครับพี่น้อง
โอ้ยังไม่ได้
อืม
ว่าลูกก็ดีวะ
อืม
เฮ็ดไปเรื่อยๆก็คือ
เนาะโคตรเนาะ
อืม
นะ
คู่ใส่กัน
หัวดิหวน
<laughs> เออ
ห่วง
ฟังเสียงนกม่วนๆครับ
หมอนอนไปร้องไป ไปที่เจือเลยเขา
เขาว่าเขามันมาเนี่ยเหมือนสามเหมือนกัน ไปแนวอะไรว่ามันไปไปนั่นจะเสืออนาถอะ
เสียงนก
ถ้าพวก
ม่วนๆลมเย็นๆอากาศดีๆครับพี่น้อง
มัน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 เป็นในคอนมาได้
เรา
เออคอนอร่อยคน
ทั้งแล้ว
บรรยากาศ
เออเขาว่า
ท้องทุ่งนาครับพี่น้อง
เพราะว่า
นี่แต่เขาว่า
ว่าไปน้ำ
มันก็จะเต็มเลยตัวกันคอนอร่อยเนาะ
วิถีชาวบ้านนะครับ
อืม กันบ่อน้ำมันพวกอันนั้น
ของพ่อใหญ่ไทยเพิ่นก็เลี้ยงนกไว้เบิ่งครับ
พวกนี้ยังก็
ฟังเสียงครับ
กันว่าไปน้ำกันหมดนี่เลยลูก
เพิ่นมักเลี้ยงนกครับ
ผู้คนยังทุ่งแล้วเด็กก็คือที่บ้านทุ่ง เด็กอยู่ ที่บ้านทุ่ง
นกเพิ่นนี่ตัวงามมีหลายครับ หลายตัว
เพราะว่าลูกลูกคนทุ่งกันในสามทำหน่อยพวกเป็นเชื่อเขาว่าเลย
เออ
นกเขาขันพ่อใหญ่ไทยนะครับพี่น้องเอ้ยงามหลายครับ
ไปนะครับว่าก็ว่า ข้า ข้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวหน่อยเฟอร์นิเจอร์นำด้วยเด้อครับ
เออกัน
มัน
ที่ท่าที่ท่านะ
อ่าอันมันนี่ก็มัน ปกป้อง
ปกป้องหัน
อ๋อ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 เขาว่า
ฟังม่วนๆนำ
เขาเอา
กันครับ
เออที่เป็นใจแล้วเขาทำหมดอ่ะที่เราเขาคุยพวกที่อะไรสามหมดมือเลย
นกเขาขันครับ
โอ้
โอ้ตายแล้วคงคุยกันนะก็ว่า ว่าเพิ่นว่าตาดมือสองมือสามอยู่แล้วคน ว่าคือเพิ่นว่าลองให้ไปสองพัน
อืม เออมันมา
เออเพิ่นว่า ถ้าได้เจ็ดพันเท่าคนนี้ได้บุญ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้กันเด้อครับ
โอ้ยหาหูวะ ปฏิวัติที่ได้ว่ายิบัตาสยานมาได้เดียว
สวัสดีคร บ
อย่าดันมัน
ไปเคยว่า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 คอยคือเพิ่นเอาเงินมาให้ค่าง่วนก่อน
เออ
มีทั้งสองสามมือได้ได้ง่วแม่นี่คอยตายอยู่เลย เพิ่นมากินเหล้าร้องน้องคอยหน่อย
เออเออ
เด็กแรกเลยหน่อย เออเกิดวันนี้เราอยู่เว้ย เอาเรื่องบุญเจ้าคงไหวไหวสองสาม เวลาอย่างไว้ ว่านี่ว่าที่เพลงสามอ๋อมันจะออกแล้วที่มันเอาบอกว่าที่ออกไปแต่ตัวนั้นว่าตามมือกับตัว